I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจอร์เก้นคล็อปป์ว่ายังไงราบิโอนอยากย้ายซบหงส์แดงค่าตัวไม่แรงอีกด้วยโดยเทเลกราฟนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ตีข่าวว่าอาเดรียนราบิโอนกองกลางเชิงสูงของทีมชาติฝรั่งเศสและเจ้าหมาลายยูเวนตุสสโมสรแกร่งแห่งศึกกัลโชเซเรียอิตาลีต้องการย้ายมาร่วมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงสมัยนี้ โดยค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่ 13 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับทีนี้ครับรายงานระบุว่าราบิโอนในวัย 27 ปีมีความประสงค์ที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งในประเทศอังกฤษและได้แจ้งกับยูเวนตุสได้รับทราบเรียบร้อยแล้วโดยเขาตั้งเป้าที่จะเคลียร์อนาคตของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่ยูเวนตุสจะเข้าสู่ช่วงปรีซีซั่นในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้โดยทางลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เจ้าตัวอยากไปอยู่ด้วยมากที่สุด แถมดีลนี้ก็ยังน่าสนใจสำหรับเจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเพราะราบิโอนเหลือสัญญาอยู่กับยูเวนตุสแค่ปีเดียวเท่านั้นทำให้เม็ดเงินจำนวนแค่ 13 ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้เจ้าม้าลายยูเวนตุสยอมปล่อยราบิโอนมาร่วมทัพแล้วโดยสำหรับราบิโอนนะครับเคยผ่านการคว้าแชมป์ลีกเอิงถึง 5 สมัยกับปารีสแซงต์แชร์แมงและคว้าแชมป์กัลโชเซเรียอิตาลีร่วมกับยูเวนตุสในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ส่วนซีซั่นล่าสุดลงเล่นให้กับเจ้าม้าลายไปถึง 45 นัดรวมทุกรายการโดยเขาสามารถเล่นในทุกพื้นที่ในตำแหน่งมิดฟิลด์และยังมีสไตล์การเล่นที่เปลี่ยนจากเกมรับเป็นรุกได้เร็วอีกด้วยนะฮะโอ้โห ตอบโจทย์เลยทันที ซาเน่พร้อมเปิดทางเสื้อหมายเลข 10 ให้กับซาดิโอมาเน่ถ้าชุดตัวต้องการ ซาดิโอมาเน่นะครับสตาร์คนใหม่ของทีมไบเยิร์นมิวนิกมีโอกาสได้สวมเสื้อหมายเลขโปรดของตัวเองสูงลิบเนื่องจากเจ้าของเสื้อเบอร์เก่าอย่างเลรอยซาเน่น่าจะยินดียกให้กับสตาร์ทีมชาติเซเนกัลนำไปสวมแทนในซีซั่นหน้าจากการเปิดเผยของพ่อของซาเน่เองนะครับ มาเน่นะครับย้ายออกจากลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยค่าตัว 35.1 ล้านปอนด์ราว 1,350 ล้านบาทแม้จะเซ็นสัญญาพร้อมทั้งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วแต่ดาวเตะในวัย 30 ปียังไม่ได้มีหมายเลขเสื้อภายในทีมเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกับขุนพลในอีก 2 รายก่อนหน้านั้นทั้งโนซาอีมาซารุยและไรอันสกาเฟนแบกที่ย้ายจากอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมไปทั้งคู่ กระนั้นก็เดียนกันล่าสุดมาเน่ได้มีแววได้สวมเสื้อหมายเลข 10 กับทีมแชมป์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในไม่ช้านี้เมื่อคุณพ่อของลีลอยซาเน่ปีกทีมชาติเยอรมันเปิดเผยว่าลูกชายในวัย 26 ปีของเขาซึ่งเคยค้าแข้งในศึกพรีเมียร์อังกฤษเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ น่าจะยินดีนะครับยกเสื้อหมายเลข 10 ให้กับมาเน่สวมใส่เช่นเดียวกับเขาที่ใช้หมายเลขนี้กับหงส์แดงมาตั้งแต่ปี 2018 หากสตาร์ทีมชาติเซเนกัลต้องการซาดิโอมาเน่เป็นที่รู้จักในเสื้อหมายเลข 10 ของลิเวอร์พูลและนำทีมชาติเซเนกัลตอนนี้ลูกชายของผมสวมเสื้อหมายเลขนี้กับไบเยิร์นมิวนิกชูเลมันซาเน่คุณพ่อนักเตะคนดังได้โพสต์ลงทวิตเตอร์เมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา หากซาดิโอมาเน่ต้องการหมายเลข10ผมมั่นใจว่าเลรอยซาเน่ลูกของผมจะยกให้กับเขาอย่างไม่มีปัญหา ลิเวอร์พูลจะยื่นสัญญาครั้งสุดท้ายเพื่อหวังรั้งตัวโมเมดซาลาห์ หงส์แดงลิเวอร์พูลครับเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ให้พิจารณาครั้งสุดท้ายเพื่อหวังจะรั้งให้เจ้าตัวอยู่กับทีมต่อไป ดีนโจนนะครับนักข่าวผู้เชี่ยวชาญในเรื่องตลาดการซื้อขายนักเตะในศึกพรีเมียร์ลีกกล่าวกับเว็บไซต์ Give Me Sport ว่าลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับสุดท้ายเพื่อหวังรั้งตัวโมเมดซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปเนื่องจากซาลาห์เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวและสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวเมื่อจบฤดูกาล 2022-2023 อย่างไรก็ตามนะครับโจนเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่คิดที่จะทำตามข้อเรียกร้องของซาลาห์ที่ต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น 450,000 ปอนด์ถึง 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพราะสโมสรมองว่ามันสูงจนเกินไปและจะทำให้เสียการบริหารหากปล่อยให้นักเตะต่อรองค่าเหนื่อยได้ตามใจชอบและผู้บริหารทีมก็ยอมทำใจแล้วว่าการเสนอครั้งสุดท้ายนี้ซาลาห์อาจจะปฏิเสธแต่ก็หวังว่าซาลาห์จะทำหน้าที่ในฤดูกาลสุดท้ายของเขากับทีมได้อย่างดีที่สุดนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะรับหรือไม่รับสำหรับโมเมนต์ซาลาห์ แม็กกามองมาโกอาเซนซิโอเหมาะสมเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก สตีฟแม็กมานามานนะครับอดีตกองกลางคนดังของอังกฤษและลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแนะนำมาโกอาเซนซิโอกองกลางของเรอัลมาดริดว่าเหมาะสมในการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ย้ายมาค้าแข้งที่พรีเมียร์ลีก แข้งในวัย 26 ปีครับเหลือสัญญากับสโมสรอีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้น ช่วงหลังก็ตกเป็นข่าวในการย้ายทีมต่อเนื่องซึ่งทางแม็กมานามานมองว่าแข้งทีมชาติสเปนมีสไตล์การเล่นที่เหมาะกับลีกสูงสุดในแดนผู้ดีและจะไปได้สวยกับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลหรือท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีข่าวอยากได้ตัวณขณะนี้ด้วย ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลหรือสเปอร์นะครับจะเป็นก้าวต่อไปที่ดีสำหรับมาโกอาเซนซิโอ แม็กมันมันกล่าวผ่านท็อปสปอร์ตผมคิดว่าเขาเหมาะสมกับพรีเมียร์ลีกเขาเป็นนักเตะที่ดีแน่นอนว่าเขาต้องการลงเล่นมากกว่านี้ อิสโก้กำลังจะออกจากทีมมาเชโลก็ออกไปแล้วกาเรเบลก็ออกไปแล้วผมคิดว่าเรอัลมาดริดแค่พยายามจะเก็บนักเตะเอาไว้สักหน่อย จะไม่แปลกใจเลยหากพวกเขาจะซื้อนักเตะใหม่มาเพิ่มอีกหลายคน พวกเขาอาจจะต้องการกองหน้าพวกเขาก็มีคาริมเบนเซม่าเวเนซิอุสจูเนียร์และโรสดิโกแต่พวกเขาต้องการอาเซนซิโอเช่นเดียวกันณเวลานี้ ถ้าทีมปล่อยตัวเขาออกไปผมคิดว่าเขาต้องการดึงใครเข้ามา ทีมมีกองหน้าไม่พอที่จะปล่อยออกไปเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมเขาแค่ไปไม่ถึงจุดสูงสุดกับมาดริดอย่างที่ทำได้ณตอนขึ้นสู่ทีม เขาอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าเท่าไหร่เท่าที่ควรสำหรับทีมนี้ดังนั้นก็จึงไม่ได้ตำแหน่งตัวจริงมันน่าสนใจที่จะได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำบางครั้งที่เรอัลมาดริดแฮปปี้ที่จะได้ให้นักเตะหมดสัญญาและปล่อยย้ายฟรีไป พวกเขาอาจจะบอกว่าอยู่จนจบฤดูกาลแล้วก็ไปได้ คนจะแบกถ้าทีมปล่อยตัวเขาออกไปณตอนนี้โดยที่ไม่ได้ดึงใครเข้ามา มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆโดยวิธีการเล่นของเขาผมคิดว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์หรืออาร์เซนอลจะเหมาะสมกับเขา คุณไม่ต้องการที่จะดูหมิ่นนิวคาสเซิลแต่พวกเขาอยู่ในกระบวนการ ผมคิดว่าหากคุณไปอยู่กับทีมที่ดีกว่าจะช่วยมาโกอาเซนซิโอได้ ผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่อยู่ในทีมนิวคาสเซิลในตอนนี้และหวังว่าเขาจะเอาชนะคู่แข่ง 10 คนและทำประตูมากมาย เขาไม่ใช่นักเตะแบบนั้น ผมคิดว่าเขาเหมาะที่จะเล่นรอบๆมากกว่ากับท็อตแนมสเปอร์และอาร์เซนอลทีมที่อยู่ในอันดับต้นๆและสไตล์ฟุตบอลแบบนั้น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 24 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ